สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเรานะคะ ในช่องคนติดดินคนธรรมดานะคะ ก่อนจะวันนี้นะคะพี่มีเรื่องจะมาแชร์ด้วย แล้วก็มีเรื่องที่จะมาบอกถึงผู้คนที่ติดตามหรือคนที่ดูคลิปพี่อยู่นะคะ อ่ะ เราแทนตัวกันยังไงก็ได้เนาะ เพราะว่าบางคนก็ผู้ติดตามก็ขอโทษด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วนะคะ ไม่ได้สนุกไม่ได้อะไรก็ช่างเถอะค่ะ ขอให้ตั้งใจฟังที่พี่พูดนะคะ หรือว่าจะแทนตัวยังไงก็ได้นะคะ โทษด้วยค่ะ อ่ะทำไมพี่มีชื่อช่องคนติดดินธรรมดา แล้วทำไมมีช่องไอสายกิน ก็มีคำถามวนๆมาเรื่อยๆนะคะ เอาไอสายกินก่อนนะคะ ไอสายกินนะคะ ช่วงประมาณเดือนมิถุนาจะเข้าเดือนกรกฎานะคะ พี่นะคะได้ทำการจะลงคลิปประมาณช่วงไม่กี่โมงนี่แหละค่ะ ของเดือนนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะบอกก่อนว่าในเรื่องไอซ์สายกินมีอะไรบ้าง คลิปนะคะ ก็จะแทบจะเป็นคลิปรวมเนาะ แต่ว่าที่พี่เป็นไอซ์สายกินก็คือ ถ้าเป็นแบบกิจกรรมอะไรที่มันกินอ่ะ พี่ก็จะกินแหละนะคะ แล้วก็จะทำลงคลิปนะคะ จะมีประมาณ 30 คลิป ประมาณนี้นะคะ แล้วผู้ติดตาม 30 กว่าคน เกือบ 40 ปรากฏว่าพี่จะลงคลิปของเดือนนั้นนะคะ อ่ะ เข้าเรื่องเลยนะคะ พอพี่จะลงเท่านั้นแหละค่ะ ปรากฏว่า อ่ะ โดนเขาแบบดูดเอาแบบคลิปของพี่ไปลง แล้วก็ตัวของเจ้าของคลิปอะไม่สามารถลงได้เลย ก็เลยทำให้แบบมันขึ้นบอกว่าคุณไม่สามารถลงคลิปได้ปุ๊บประมาณ3ครั้งพี่ก็เลยตัดสินใจไม่ทำคลิป ก็เลยเขาบอกว่าต้องลบคลิปเท่านั้น เราก็เลยลบออกหมดเลย เลยทำให้มีไม่เหลือผู้ติดตามด้วย เพราะว่ามันเด้งออกนะคะ และก็พี่ก็เลยปิดช่องนั้นไว้นะคะ ประมาณเดือน2เดือนน่าจะได้แล้วค่ะ พี่เพิ่งมาเปิดช่องไอซ์สายกินนะคะ เป็นเดือนของกันยายนประมาณกลางเดือนนี้นะคะ พี่มาเปิดได้3คลิปนะคะ แล้วก็ผู้ติดตาม4หรือ5คนนี่แหละนะคะ ก็ฝากให้ไปติดตามทั้ง2ช่องเลยนะคะ ส่วนผู้หญิงติดดินที่ชื่อว่าคนติดดินผู้หญิงธรรมดาที่พี่พูดไปนะคะเป็นช่องปัจจุบันพี่นะคะได้ช่าง ขออภัยค่ะ ได้ทำบัญชีของคลิปอีกครั้งก็เลยทำเป็น ตัวนี้ค่ะทำเป็นอีกช่องนึงช่องนี้พี่ก็เลยแบบลงข้อมูลแบบแน่นมากเลยค่ะก็คือรับเฉพาะคนที่ไม่รู้เรื่องส่วนตัวของบุคคลเจ้าของคลิปด้วย วันนี้ก็เลยมาบอกว่าทำไมช่องไอซ์สายกินปิดแล้วถึงมีช่องใหม่พี่มีทั้งหมด2ช่องแล้วนะคะปัจจุบันนี้ให้ไปติดตามก็ได้นะคะเจ้าของช่องพูดเองเสียงจริงค่ะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดไม่ได้เทนค่ะ และอีกอันนึงนะคะที่พี่จะบอกว่าตอนนี้นะคะมีคนอยู่ในทั้งกระแสบวกกระแสลบพี่ก็เลยจะบอกว่าคนที่อยู่ในกระแสลบมาบอกว่าคลิปพี่มันตลกจังมันฮาจังไม่สนุกเลยไม่เหมือนคลิปคนอื่น อ่ะพี่จะบอกว่าคลิปที่ทำนะคะ ไว้ให้ดูไม่ได้ให้ไว้ด่าค่ะเพราะว่าคนที่ด่านะคะได้อะไรให้ถามหน่อยค่ะให้ไปเกิดความดราม่าหรอคะ อ่ะพี่อยากจะบอกว่าคลิปของพี่นะคะทำด้วยความจริงใจเต็มใจอยากบอกว่าพี่อยากทำคลิปพี่เป็นคนใฝ่ฝันมากอยากทำคลิปเองอะโดยที่แบบไม่มีใครว่าพี่ก็ทำแล้วคุณไม่มีสิทธิ์นะคะจะว่าคลิปคนอื่นถ้าคุณจะว่าตัวของตัวคุณเองทำไมต้องมาดูคลิปของเราด้วย อ่ะให้ฝากไปติดตามทั้งสองช่องด้วยนะคะและก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าพี่ก็จะมาบอกอีกครั้งนะคะวันนี้ขอจบเพียงคลิปเท่านี้นะคะ อย่าลืมไปติดตามทั้งสองช่องนะคะผู้หญิงติดดินคนธรรมดาและก็ช่องไอซ์สายกินด้วยนะคะกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยค่ะวันนี้ไปละค่ะขอบคุณค่ะ